สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาผัดมาม่าขี้เมาหมูกรอบอร่อยๆทานกันครับ กับหมูกรอบสูตรแบบเส้นที่ได้ทำให้ชมไปนะครับ เหลืออยู่ก็เลยนำมาทำให้ชม พร้อมแล้วก็ไปลงมือทำเลยครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะชูโรงด้วยหมูกรอบทอดกับกรอบฟูๆไข่ไก่วันนี้เชฟชาติจะใส่เป็นกระชายเส้นลงไปด้วยนะครับ พริกไทยอ่อนใบมะกรูดฉีก แล้วก็พริกชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดงใบกะเพรา แล้วก็พริกกระเทียมโขลกพอหยาบๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลือกได้ตามชอบวันนี้สามซองนะครับ เคล็ดลับก็คือเราจะใช้น้ำอุณหภูมิห้องในการแช่ประมาณแปดนาทีเราจะไม่ลวกหรือว่าจะไม่แช่น้ำร้อนนะครับ นำกระทะตั้งเตาเติมน้ำมันนิดหน่อยแล้วลงเป็นพริกกับกระเทียมที่โขลกไว้นะครับความเผ็ดตามชอบเลย แล้วผัดพริกกระเทียมให้มีกลิ่นหอม แล้วลงเป็นกระชายเส้นลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผัดซ้ำนิดนึงนะฮะถ้าผู้ชมไม่ชอบทานกระชายเส้นก็ไม่ต้องใส่นะครับ ได้แล้วลงเป็นไข่ไก่ สองถึงสาม ฟอง เชฟชาติจะใส่ไข่ไก่ตอนนี้เลยนะครับจะได้ผัดได้ง่ายหรือท่านผู้ชมจะเติมไข่ตอนท้ายก็ได้นะครับ นี่นะครับเส้นของเราแช่น้ำอุณหภูมิห้องจะมีความเหนียวความนุ่มนะฮะ ผัดไปเส้นจะไม่เละนะครับ แล้วก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันให้ดี ปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสองช้อนชา ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมเป็นผงชูรสได้ตามชอบแต่เชฟชาติจะใส่เป็นผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความหวานแล้วก็สีสันนะครับแล้วก็ผัดรสชาติให้เข้ากัน จะใช้เป็นวิธีโยกกระทะแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้แล้วเรามาลงเป็นพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดฉีกพริกชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดง ผัดให้พอมีกลิ่นหอมให้พริกพอสุก ได้แล้วลงเป็นหมูกรอบแล้วก็ใบกะเพรา ใบกะเพราเยอะได้ตามชอบนะครับ แล้วก็ผัดซ้ำให้พอใบกะเพราสลด ไม่ต้องผัดนานเดี๋ยวหมูกรอบจะไม่กรอบนะครับ ตบท้ายด้วยพริกไทยป่นตามชอบผัดซ้ำนิดหน่อยพอ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับมาม่าผัดขี้เมาหมูกรอบ เส้นมาม่านุ่มๆเหนียวๆไม่เละจัดเสิร์ฟลงจานพร้อมรับประทานจานนี้ทานได้ สามถึงสี่ คนก็ฝากลองนำไปรับทานกันดูนะครับ อี พี นี้เชฟชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ